โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนสร้าง clan กันนะครับ โอเคนะครับเนี่ยซึ่งสิ่งแรกเนี่ยที่หัว clan ต้องทำเลยนะครับหนึ่งเลยนะต้องมีตังค์นะครับนะ คุณต้องมีตังค์10 ล้านนะครับถึงจะสร้าง clan ได้นะครับนะโอเคครับผมก็จะมาสอนวิธีการสร้าง clan นะ โอเค อันแรกเนี่ยก็จะเป็นการตั้งชื่อ clan นะครับ ก็ตั้งไปนะครับว่าอะไรก็ได้ครับ easy ก็ได้ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเลขนะครับ จะเป็นเลข เลขผมแป๊บแป๊บนึงนะ อ่ะนี่ครับทุกคนนะเราก็กดมาตรงฝั่งนี้นะครับ นี่ปั๊บมันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะ แล้วก็เราก็มาปั๊บ เราก็จะมาอัปโหลดรูปตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็อัปโหลดไว้ อันนี้เป็นรูปเก่านะ ก็เอามาใช้แล้วกันนะผมพี่อัปโหลดแล้วนานเกิน โอเคนะครับ เราก็คัดลอกเลขนะ เอาแค่เลขนะครับ คัดลอกมาแค่เลข UID นะครับนะ ปั๊บนะฮะเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter ครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมรูปไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันบั๊กนะฮะ เกมมันยังเอออยู่ก็ช่างมันเถอะนะ อันนี้ก็จะเป็นแคปชั่นนะครับ เราจะใส่แคปชั่นว่าอะไรก็ได้นะครับ เช่น อ่ะแค่นี้ครับ ให้เราก็กดนี่ครับปั๊บ มันก็สามารถสร้าง clan ได้นะครับ แต่ว่าผมสร้างไม่ได้เพราะว่าตังค์ไม่มีนะครับมี500นะฮะ โอเคครับนะ ต่อไปเนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปดูระบบใน clan แล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับ ไปกลับเข้า ID หลักกันเลย เอาละครับนะ หลังจากที่เราสอนวิธีการสร้าง clan แล้วเนี่ย เราก็จะมาดูใน clan ว่า clan เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับนะ อย่างแรกเลยนะครับ เราอันนี้เป็นรหัสหลักนะครับ ก็อันแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของ clan นะว่า clan ชื่ออะไรนะ อันนี้ก็เป็นเงินเนี้ยเป็นเงินใน clan นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะว่าทำยังไง อันนี้ก็เป็นสมาชิกใน clan นะครับ แล้วก็สามารถเชิญเพื่อนได้จากตรงนี้นะครับนะนี่ เราก็แค่เขียนชื่อเพื่อนนะแล้วเราก็กดนี่ครับเป็นการเชิญเพื่อนนะครับนะ อันนี้ก็เป็นอะไรรู้สักอย่างช่างมันนะไม่สนใจมัน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการ อันนี้เป็นจุดขายเลยสำหรับคนสร้าง clan นะครับคือการ buff นะครับนะซึ่งมันจะช่วย buff ให้เราเช่นEXP นะ แล้วก็สามารถเพิ่มคนใน clan ได้ แล้วก็สามารถบวกตังค์ได้นะครับนะ ซึ่งในการอัพเนี่ยเราสามารถใส่ตังค์เข้าไปได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เงินใน clan เนี่ยมีอยู่2ล้านนะครับ ผมก็จะใส่ไป 98 ล้านนะครับ 98 ล้าน หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านใช่วะ แสนล้านโอเค9ล้านและอีกหน่วยหนึ่งโอเคนะครับ แล้วก็กดครับปั๊บเข้าไปครับ นี่ครับผมแล้วก็ครบ100 ล้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ผมก็จะมากดอัปเกรดให้ดูเลยแล้วกันนะครับนะ ไป let's go ผมจะไปอัพตังค์นะครับไปได้ตังค์เพิ่มนะ ปั๊บเข้าไปครับ ก็จะบวกตังค์นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็บวกตังค์นะครับ โอเคนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าที่ผมอัพไปเนี่ยมันบวกตังค์นี่คือตังค์อะไรครับ เป็นตังค์ที่ได้จาก quest หรือเปล่าครับพี่ คือ quest เนี่ยมันก็ยังได้ตังค์เท่าเดิมนะครับนะที่เราได้ตังค์เพิ่มก็คือจากการตีมอนนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมตีมอนตัวนี้เนี่ยได้ทีละ10,000นะครับเดี๋ยวผมตีดูนะ ตอนแรกเนี่ยผมได้ทีละ10,000นะครับ นี่ครับก็จะขึ้นมาเป็น 10,500แล้วซึ่งก็บวกมา500ใช่ ในการอัพเนี่ยก็บวกมาแค่500บวกตังมา500โอ้บวกตังมา500และก็ขั้นต่อไปจะใช้อยู่ที่250ล้านนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าแพงชิบหายนะฮะ <laughs> ซึ่งไม่ใช่แค่หัวแคนนะครับที่สามารถเอาตังเข้าได้นะ ลูกแคนก็สามารถเอาตังเข้าได้ครับ ก็เป็นการรวมตังกันนะครับ ซึ่งถ้าใครมีเพื่อนเยอะหรือว่าคนในแคนเยอะ ก็สามารถรวมตังกันแล้วก็เอามาอัปเกรดได้นะครับนะ จะคุ้มหรือไม่คุ้ม ผมมองว่าไม่คุ้มนะ เพราะมันบวกน้อยมากนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณเอาไปเพิ่มอันที่1เนี่ยก็เป็นการบวก EXP นะครับ EXP เนี่ยมันน่าจะคือมันน่าจะเป็น EXP ไอ้นี่นะ เป็น stat นะครับนะ น่าจะคูณ stat ให้มันเยอะขึ้นนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยไปถ้าจะอัพเนี่ยว่าอัพเป็นพวก EXP ดีกว่านะครับไอ้พวกตังนี่อย่าหาอัพนะ แม่งเปลือง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้แหละครับนะ ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะฮะทุกคน จุกรู
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ป้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล